มะลิหนึ่งศูนย์ห้าจ้ะ คือ รวงสวยมากค่ะ แล้วก็ต้นสูงมาก เข้าใจว่าแปลงนี้เอาขอออกตัวก่อนนะคะ ไม่ใช่ข้าวตัวเอง แต่ว่าเป็นข้าวที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเนาะ คือแปลงนี้เห็นความเคลื่อนไหวตลอด คือเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายเลย แต่ว่า เอ่อน้ำเนี่ยมันไหลมาจากในหมู่บ้านเนาะ ก็จะมาลงนานี้น่ะ โอ้ย ต้นสูงมากจริงๆเลยอะ่ะ เขาจะเน้นในเรื่องของปุ๋ยคอกเนาะ ข้าวมะลินี้น่ะมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนาะ ดูรวงก่อนนะคะ รวงจ้า รวง สวย สวยจริงๆ แต่ว่าล้ม แต่เขาก็ใส่เมล็ดได้อยู่นะที่ล้มอ่ะ ก็อยู่ที่ว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่าเนาะ แต่เรามาสะออนรวงก่อน กี่เมล็ดนี่ในรวงนี้น่ะ น่าจะสามร้อยสี่ร้อยเมล็ดไหมอ่ะ โอ้ย สวยจริงๆเลย งามมาก ดูใบธง ใบธงบางอันก็มีปัญหา แต่ว่าถ้าจะมอง ถ้าจะดูเขาก็ เนี่ย ใบธงของที่ว่าใบที่มีปัญหาอันเนี้ย ที่เป็นลายๆเนี่ย น้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้เนี่ย เขาก็ผลิต เมล็ดได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ ดูใบธงเขาชูสิ โอ้ยไม่อยากจะบอกเลย ไม่อยากจะพูดเลยท่วมหัวนี่ แต่ว่าล้มล้มส่วนใหญ่แล้วค่ะ คือโดนลม แต่ที่กำลังอยู่นี่น่าพอเข้าหน้าหนาวจริงๆก็น่าจะล้มเหมือนกัน แต่ก็อยู่ที่ว่าจะเกี่ยวได้ จะเกี่ยวได้ลูก เอ้ย ได้เมล็ดขนาดไหน สวยจริง ดูใบธงสิ ดูใบธงเพื่อนๆ ดูใบธง นี่นี่นี่ สะออนมากเลย ปีนี้ข้าวสวยกันหมดเลย ฝนดีน่ะที่บ้านน่ะ โอ้ย โอเคจ้า